ได้กระตากับเหล็กขีบทานสิพาไปพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังนำมาเบิงโลดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปอัน มาโลดพี่น้องย่างนำก้นยายธรมาโลดค่ะฝนก็แห้งตกดีดียามคืนมาหาละตกโลดจื้นก็จื้น ตะก้องย่างมากกับพองก้องสั้นพี่น้องหันละมาโลดน้ำกลน้ำกลมาเดี๋ยวยายธรสิพาพี่น้องไปเอาอีหยังอืมที่แรกก็ว่าสิเข้านาคอกงัวแล้วพี่น้องจืดหลายว่าไม่ผ่านซะดอก
ข้าเบิ่งแตะกล้องว่าจะสั่นหรือบ่สั่น โอ้ ไปแต่ทุลักทุเลอย่างนี้แหละ
อ้อมมาทางข้างดีกว่าพี่น้องอืม ไปเอาเฟืองเขาพี่น้องคะไปเอาเฟืองมาใส่กระตามายัดเขายัดเขาเลยให้มันได้หลายหลายหลายสุดเอาให้พี่น้องทายก่อน
ไปตลอด
<laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกให้พี่น้องทายก่อนว่ายายธรนี่สิเอาเฟืองไปเฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้องนี่แหละช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ตกกะตกโพดตกโพดตกดีโพดยายธรก็บ่ได้ตีเด้อค่ะเด้อตกอย่างนี้แหละยายธรก็ชอบจะได้เย็นชุ่มฉ่ำนอนหลับแสบหลับนัวตกแต่ยามมื้อคืนบ้านยายธรกับพี่น้องยามเว็นก็ใช้ชีวิตล้านลาสบายค่ะพี่น้องค่ะ ได้เฟี้ยงแล้วก็ไปหั่นเต้าพี่น้องค่ะ ย่างกลับขึ้นไปหมองเฮาย่างมาว่างหันล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สิมาอนามัยคอกไก่ค่ะพี่น้องค่ะมาอนามัยสิมาห้องห้างให้ไก่ไม่หลังจากที่ไปได้ดำดูดีมันเลยอะไรเลย นี่มีแนวนี้เพิ่นว่ายายธรน่ะปึกหลายพะนะห้องห้างไก่ตรงมีแนวอัน เฮ็ดจังไดบ่ให้มีให้ยายธรก็สิลองเนาะเพิ่นว่ายายธรปึกยายธรไม่รู้นะสูอืม ให้อันนี้ด้วย พี่น้องมึง มาดู เห็นมั้เนี่ย ไข่หลอด ว้ากระจิ้วเลี้ยวไข่หลอดพี่น้องเอาคือดีแท้วะ <laughs> ให้ก่อน อันเดียวยายธรสิหาหมองว่างก่อนเอาว่างไว้ใส่ว่าไข่หลอดน้อยหน่วยนี่พี่น้องย่านมันหัวลงซะนี่นี่ค่ะพี่น้องก็ยังมีแม่ไก่แมบอยู่เด้ค่ะพี่น้องยังมีแม่ไก่แมบอยู่ อ๋อแล้วก็ก้อนสีห้องพี่น้องเพิ่นว่าอย่าให้มันเห็นยี่ห้อแล้วเด้อ ก้อนสีห้องเพิ่นว่าใส่อันนี้นำเพิ่นว่าลองเพิ่นดู แล้วเราก็จะลองแบบนี้พี่น้องให้มันเป็นตะนอนตะแมบ อืมนอนดีแมบดี บ่ใครได้สนใจเลยช่วงนี้แล้วก็สิเอาแป้งพี่น้องเพิ่นว่าเอาแป้งห้อยน้ำเด้อยายธรพะนะ สูตรเย็นเลยแหล้วยายธรนี่ เพิ่นว่าป้องกันไห้ว่าซั่นว่า จักสิแม่นบ่แม่นดอกเอาเพิ่นว่าเฮาก็ ว่าน้ำเพิ่นไปโลด แล้วก็จะลองแบบ ให้เป็นตะนอนเด้อนอนดีดีเด้อนี่ไข่ดีไข่หลายเด้อนี่ ไข่ดีไข่ตุ่มแซ่บ จุ่มแซ่บแล้วก็สิ อืม ปาแป้งไว้ให้พร้อมพี่น้อง อันก็สิว่าพี่น้องได้ได้ เอฟ ซี ได้เจ้ากี้เลยท่อนห้องห้างไกล เอฟ ซี มาบอกว่ายายธรเจ้าก็เอาแป้งกับแฟบนั่นในห้องว่าซั่นเจ้าอย่าปึกหลายพะนะเอาก็คนมันบ่รู้เนาะพี่น้องเอาก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่บอกมาสิลองเฮ็ดเบิ่งบ่ถ้ามันบ่มีให้
คลองหนึ่ง
เออสูตรใดว่าดีเฮาก็เฮ็ดไปทำดูไม่เสียหลายคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะอนุญาตลองไก่ก็สิเบิ่งว่าโอ้ยายธรเขาไปห้องห้างไก่ให้เจ้าแล้วเฒ่าเห็นบ่เจ้าสิได้แมบไข่ดีๆว่าซั่นเฮ็ดดีๆเด้อยายธรเอ้ยเฮ็ดดีๆเด้อกูข่อยเราบ่มีห้างแมบเด้อเด้อเจ้าก็เลยก็ได้เนาะทางเป็ดก็ว่าเออเฮ็ดให้ตะไก่หั่นเด้อเฮ็ดให้นำเด้อเด้อว่าซั่นซุเป็ดว่าแม่พี่น้องอุ้ยเบิ่งเนี่ยอันฮู้ทันหมดนี่ยายธรห้องห้างใดแล้วยายธรก็สิเอาแป้งโรยห้องห้างใดแล้วก็จะเอาแป้งโรยคันสิเอาแฟบโรยลงไปนะ มันหัว <laughs> มันหัวเนาะพี่น้องเฮ็ดให้เขานอนดีๆนะเห็นว่าก็ได้หัวก็สิอันโดนๆเดี๋ยวห้องห้างไกลเนี่ยมันบ่ได้ใส่ใจปานใดมันยากนะหม้องมันจื้นนี่ล่ะพี่น้องคะนี่นะเห็นบ่ก็จะมีแป้งก็จะรองให้เขาพองหม้องใดห้างฝนทางสิมันก็บ่ไข่เด้พี่น้องมันก็สลาดเพราะแห้งได้ไกลก็ได้พี่น้อง และนี่ก็คือหลังจากรองเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเออมาแม่ว่าได้เด้อสูกูสิจัดให้สูจ้างเต็มที่เต็มคาราเบลเลยนี่นะสูจะเอาห้างได้เลือกตามใจพวกสูเลยเด้อนี่นะพี่น้อง เรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้อง เอาสำนีตัวน้องห้างไก่น่ะ มันก็สิว่าไข่ดีไข่ดีแมบดีเด้ยายธรเฮ็ดอีกแน่เด้อว่าซั่นก็สิว่าตัวพี่น้องไก่ <laughs>